สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับวันนี้ทุกท่านอยู่กับผมกิตติเหล็กใจรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งการเจ้าหน้าที่ออกทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมซ่อมแซมถนนฟุตบาททางเท้าชุมชนศรีปราชญ์ครับ
ครับ
ขอขอบคุณเทศบาลโดยนายกจำเริญสละชีพช่วยพัฒนาหมู่บ้านศรีปราชญ์ ความแวดล้อมศรีปราชญ์ให้ที่ เรียบร้อย มองและสว่างไสวมีถนนหนทางครับ
นี่คือเสียงขอบคุณและชื่นชมที่ฝากถึง นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีหลังจากที่นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้มอบหมายให้นายสมชัยอินปุระรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมด้วยนายมนตรีเสียงหลิวรองประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรีและคณะ นำเจ้าหน้าที่สำนักการช่างเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ลงพื้นที่พัฒนาทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมชุมชนศรีปราชญ์ ตามที่นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ลงพื้นที่สำรวจรับทราบปัญหาที่ประชาชนต้องการรวมทั้งเร่งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนตลอดจน มาตรการเร่งด่วนในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ของเทศบาลเมืองลพบุรีที่มุ่งเน้นความสะอาดความปลอดภัยและการป้องกันโรคของประชาชน ซึ่งชุมชนศรีปราชญ์เป็นชุมชนหนึ่งใน 26 ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่มีบ้านเรือนและประชาชนอาศัยอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก โดยนายสมชัยอินปุระรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้นำเจ้าหน้าที่สำนักการช่างเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมพัฒนาทำความสะอาดกำจัดวัชพืชตามฟุตบาททางเท้าถนนหนทางเข้าชุมชนตามตรอกซอยชุมชนศรีปราชญ์ฟื้นฟูปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมให้มีความสวยงาม มีความสะอาดช่วงนี้มักมีฝนตกลงมาบ่อยครั้งทำให้ต้นไม้ต้นหญ้าวัชพืชขึ้นปกคลุมเป็นจำนวนมาก ยังมีการตัดแต่งกิ่งไม้ที่เป็นจุดเสี่ยง ต่อการโค่นหักทับบ้านเรือนของประชาชนตามจุดต่างๆ การกำจัดขยะมูลฝอยตามถนนหนทางฟุตบาททางเท้า ตามที่นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มีความต้องการที่จะให้พื้นที่ในเขตเทศบาลเป็นพื้นที่ที่สะอาด สบายตาและสบายใจแก่ผู้ที่พบเห็น ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งทางคณะผู้บริหารเทศบาลก็จะเร่งออกพัฒนาท้องถิ่นไปตามพื้นที่ต่างๆในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อช่วยเหลือประชาชน แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนต่อไป ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้แถลงต่อสภาเทศบาลเมืองลพบุรี หลังจากที่ได้รับรองการเลือกตั้ง โดยมุ่งเน้นในเรื่องที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในการสารงานต่อก่องานใหม่ ดูแลประชาชนให้มีความสุข เพื่อที่จะได้มีความเป็นอยู่ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และสร้างชื่อเสียงพัฒนาเทศบาลเมืองลพบุรี ให้เป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วประเทศ ในเรื่องของการพัฒนาด้านต่างๆ โดยได้มีการแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติเทศบาล โดยนโยบายในการบริหารงานและพัฒนาเทศบาลเมืองลพบุรี ช่วงระยะเวลา 4 ปีนั้น เพื่อให้สอดคล้องกับปัญหาในเขตพื้นที่และพัฒนาทุกๆด้าน ที่จะสานต่อภารกิจที่ได้ดำเนินการไว้ต่อเนื่อง นอกจากนี้ก็จะพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีเป้าหมายให้เมืองลพบุรีเป็นเมืองแห่งความสุข มีสภาพแวดล้อมที่ดี สะอาด และปลอดภัยจากมลพิษ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของชุมชนที่เข้มแข็ง และการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จึงได้กำหนดนโยบายเป็น 2 ลักษณะ โดยแบ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนที่จะดำเนินการทันทีในเวลา 2 ปี และนโยบายการบริหารหลักที่นำไปสู่การปฏิบัติ นโยบายเร่งด่วนคือการรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในท้องถิ่น โดยจัดหารถยนต์ รถบรรทุกขยะ และพนักงานจัดเก็บขยะเพิ่มขึ้น จัดสถานที่ทิ้งขยะให้เหมาะสม รวมทั้งประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือลดปริมาณขยะในทุกๆด้าน ส่วนนโยบายระยะยาวนั้น ก็จะเน้นด้านสังคมและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีคุณภาพ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการช่วยพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะการจัดการด้านโครงสร้างพื้นฐานที่อำนวยความสะดวกสบายแก่ประชาชน ซึ่งเชื่อว่าในการกลับเข้ามาบริหารเทศบาลเมืองลพบุรี 4 ปี ตามที่ประชาชนได้ไว้วางใจนั้น ทางทีมงานจะทำให้ประชาชนได้มีความสุข และมีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างแน่นอนด้วยนโยบายที่วางไว้ครับ ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปในวันนี้ครับนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งการเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าเทศบาลเมืองลพบุรีออกซ่อมแซมระบบไฟฟ้าส่องถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนยามค่ำคืนและเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทุกท่านครับ เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าดำเนินการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าส่องสว่างถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีหลังจากที่ได้รับคำสั่งจากนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่าการให้บริการไฟฟ้าสาธารณะแก่ประชาชนนั้นถือเป็นภารกิจหน้าที่สำคัญประการหนึ่งของเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งจะต้องดูแลและให้บริการสาธารณูปโภคแก่ประชาชนให้ได้อย่างทั่วถึง บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนรวมทั้งการให้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจึงต้องมีไฟฟ้าแสงสว่างบริการแก่ประชาชนรวมทั้งมีการติดตั้งให้ทั่วทุกตรอกซอยผู้ใช้ถนนและทางเดินเท้าในการสัญจรไปมาได้รับความเดือดร้อนและเกิดความไม่ปลอดภัยในการใช้เส้นทาง อาจทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนเวลากลางคืน ซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจของเทศบาลเมืองลพบุรีโดยเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้มีการสำรวจ พร้อมซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะไฟฟ้าส่องถนนเพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานต้องรวดเร็วฉับไวและจะเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องใช้ให้พอเพียงเช่นโคมไฟหลอดไฟบันได รถยนต์ซึ่งการให้บริการนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ระบบไฟฟ้าสาธารณะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในเขตพื้นที่ ซึ่งจะทำให้ประชาชนผู้ใช้เส้นทางคมนาคมสายต่างๆในพื้นที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้รับความสะดวกในเวลากลางคืนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การเกิดอุบัติเหตุลดน้อยลงผู้ใช้รถใช้ถนนสัญจรไปมาได้อย่างปลอดภัยและคล่องตัว ป้องกันและลดอาชญากรรมให้ประชาชนที่สัญจรและการเดินทางเกิดความปลอดภัยพร้อมขออภัยผู้ใช้รถใช้ถนน หากไม่ได้รับความสะดวกสบายในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับและนี่ก็คือสาระดีๆจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับพบกันในช่วงข่าวต่อไปครับก่อนจากกันในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วรศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ ผมกิตติเดชชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ